ท้องฟ้าแปรปรวน ลมพัดกรรโชก เสียงใบไม้แห้งปลิวไหวยามลมผ่าน หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใกล้ป่าลึก ซึ่งมีต้นตะเคียนใหญ่ อายุนับร้อยปี ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า กล้า เด็กหนุ่มชาวบ้าน เป็นคนขยันขันแข็ง และได้รับการยกย่องในหมู่บ้าน เขาทำไร่ทำนา ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หมู่บ้านกำลังเผชิญกับภัยแล้งที่หนักหน่วง น้ำในบ่อเหือดแห้ง พืชผลไม่เติบโต ชาวบ้านต่างเดือดร้อน บางคนเชื่อว่านี่เป็นคำสาปจากวิญญาณที่ถูกลืม กล้า เจ้าเชื่อเรื่องนางตะเคียนหรือไม่ ลุงคำ ผู้เฒ่าของหมู่บ้านเอ่ยขึ้น ข้าเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยเห็นตัวจริง เจ้าเคยเห็นศาลไม้เก่าที่ตั้งอยู่ใต้ต้นตะเคียนนั่นไหม นั่นคือที่สถิตของนางตะเคียน แต่ชาวบ้านเลิกบูชานางไปหลายปีแล้ว กล้านึกขึ้นได้ ศาลหลังเก่าใกล้พัง ไม่มีใครนำของมาเซ่นไหว้ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจโกรธที่ถูกลืม คืนหนึ่ง กล้าจุดธูปสามดอก เดินไปยังต้นตะเคียน ก้มลงกราบหน้าศาล แม่ตะเคียน ถ้าท่านยังอยู่ ได้โปรดช่วยหมู่บ้านของเราด้วยเถิด ลมพัดแรงขึ้นทันที เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากต้นไม้ เจ้าต้องรักษาสัญญา หากข้าช่วย เจ้าจะต้องไม่ลืมข้า กล้าสะดุ้ง หัวใจเต้นแรง แต่เขายืนยัน ข้าสัญญา เช้าวันรุ่งขึ้น ฝนตกหนักเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน น้ำในบ่อเต็มเปี่ยม ชาวบ้านต่างดีใจ คำร่ำลือเรื่องปาฏิหาริย์ของนางตะเคียนเริ่มกระจายไปทั่ว หลังจากวันนั้น กล้ามักฝันเห็นหญิงสาวนางหนึ่ง นางแต่งกายด้วยชุดไทยสีทอง ผิวขาวซีด ดวงตาคมกริบ นางนั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียน ยิ้มให้เขา ข้าคือแม่พิกุล วิญญาณแห่งตะเคียนนี้ นางบอกว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นหญิงสาวในหมู่บ้าน แต่ถูกบูชายัญเพื่อแลกกับความอุดมสมบูรณ์ วิญญาณของนางจึงสถิตอยู่ต้นตะเคียนเพื่อปกป้องหมู่บ้าน เจ้าคือผู้เดียวที่ข้าเลือก เจ้าต้องไม่ลืมข้า จากนั้นเป็นต้นมา กล้าจะนำของเซ่นไหว้ทุกวัน ไม่ใช่เพียงเพื่อขอบคุณ แต่เพราะเขารู้ถึงสายสัมพันธ์บางอย่างระหว่างเขากับนาง หลายปีผ่านไป หมู่บ้านเจริญรุ่งเรืองขึ้น กล้าได้รับความเคารพจากชาวบ้าน ชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกคนเริ่มลืมเลือนศาลของนางตะเคียน ศาลเก่าผุพัง ของเซ่นไหว้ไม่มีเหลือ กล้า เจ้าลืมข้าแล้วหรือ เสียงกระซิบดังขึ้นในความฝัน แต่กล้ากลับมองข้าม ไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อน คืนหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมพายุพัดโหมกระหน่ำ กิ่งไม้เสียดสีกัน จนเกิดเสียงกรีดร้องราวกับมีชีวิต ฝนโปรยปรายลงมาหนักขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หมู่บ้านจมอยู่ในความมืดมิด กล้านอนพลิกตัวไปมา รู้สึกอึดอัดและหนาวเย็นอย่างประหลาด ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู เจ้าผิดสัญญา เสียงนั้นเย็นยะเยือก แฝงไปด้วยความโกรธ กล้าลืมตาขึ้นทันที ภายในห้องของเขามืดสนิท แต่ท่ามกลางความมืด กลับปรากฏเงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยสีทองซีดจาง นางยืนอยู่ที่ปลายเตียง ดวงตาดำสนิทและแข็งกร้าว แม่พิกุล กล้าอุทานด้วยความตกใจ เจ้าลืมข้าแล้วหรือ นางถามเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด กล้าพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง ราวกับมีบางสิ่งกดทับขาทั้งสองข้าง ขาของเขาเริ่มชา และแล้วเถาวัลย์ดำสนิทก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นมา จากใต้เตียงรัดขาของเขา อย่าได้โปรด กล้าตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เถาวัลย์เริ่มบีบรัดแน่น ขณะที่เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกของนางพิกุลดังก้องไปทั่วห้อง เจ้าสัญญากับข้า แต่เจ้ากลับทอดทิ้งข้า เช่นนั้นข้าก็จะเอาคืน ทันใดนั้นเถาวัลย์กระชากร่างกล้าออกจากเตียง ร่างของเขากระแทกกับพื้นอย่างแรง ทุกอย่างเริ่มพร่ามัว ก่อนที่สติของเขาจะดับวูบไป กล้าเห็นภาพในอดีตปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นภาพของหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียน นางร้องไห้สะอึกสะอื้น ก่อนที่ชายฉกรรจ์หลายคนจะเข้ามาจับตัวนาง และนำเธอมามัดกับต้นตะเคียน พวกเขาพึมพำคำสาปแช่ง ก่อนจะใช้ดาบฟันลงไปที่ร่างของนาง เลือดสีแดงฉานไหลซึมลงไปพื้นดิน นางพิกุลไม่ได้เป็นเพียงแค่ดวงวิญญาณธรรมดา นางคือหญิงสาวที่ถูกสังเวยเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้าน และเธอไม่เคยให้อภัยใครที่ทรยศคำมั่นสัญญา กล้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไป แต่ร่างกายเต็มไปด้วยรอยช้ำ คล้ายถูกเถาวัลย์รัด เขาหายใจหอบหนัก และเมื่อกวาดตามองไป ทั่วห้องก็เห็นรอยเท้าเปียกน้ำเป็นทางยาวไปจนถึงหน้าประตู ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง กล้าตัดสินใจว่าเขาจะต้องทำบางอย่างก่อนที่จะสายเกินไป เขารีบไปยังต้นตะเคียนทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้น เมื่อไปถึง เขาพบว่าศาลไม้เก่าพังราบไปกับพื้น รากไม้สีดำสนิทผุดขึ้นจากดิน ราวกับมีมือปีศาจที่กำลังฉุดรากบางสิ่งลงไป เสียงกระซิบของนางพิกุลดังจากทุกทิศทาง ไม่มีใครหลบหนีจากคำสัญญาได้ กล้าคุกเข่าลงพลางกราบสามครั้ง แม่พิกุลได้โปรดให้อภัยข้าด้วย ข้าจะสร้างศาลใหม่ ข้าจะบูชาเจ้าอีกครั้ง ลมกรรโชกแรงขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีความโกรธแค้น มีเพียงเสียงคร่ำครวญเศร้าสร้อย อย่าทอดทิ้งข้า กล้ารู้ดีว่าคำขอของเขาถูกตอบรับ รากไม้ที่เคยไหวเริ่มนิ่งลง ลมค่อยๆสงบ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กล้าไม่เคยลืมคำมั่นสัญญาของตน เขาสร้างศาลใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิม และทุกวันพระ เขาจะนำของเซ่นไหว้มาให้ ชาวบ้านกลับมาบูชานางตะเคียนอีกครั้ง พวกเขาสำนึกถึงบุญคุณที่นางเคยมอบให้ แต่ทุกคืน กล้ายังคงได้ยินเสียงกระซิบจากสายลม เจ้าจำคำสัญญาได้แล้วใช่หรือไม่